สวัสดีครับ ผม นายวิวัฒน์แต่งนวลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า
ไอ้เรตัวสัมผัสไอ้ผู้ใหญ่เปิดในลำตัวดูลองดู
สำหรับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันปิยมหาราช ทางอำเภอพนม กับท่านนายอำเภอ และก็คณะหน่วยงานราชการต่างๆ รวมทั้งประชาชน ในพื้นที่ ได้ร่วมกัน วางพวงมาลา และก็ได้ร่วมด้วยช่วยกัน กิจกรรมจัดทำกิจกรรมจิตอาสา ปลูกต้นไม้ที่สำนักสงฆ์ถ้ำโกบทอง โดยมีพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทุกหน่วยงาน มาพร้อมเพรียงมาช่วย กันที่ณสำนักสงฆ์แห่งนี้ ก็ ทาง ผู้ใหญ่และ ประชาชนในพื้นที่ของ หมู่บ้านหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่สี่หมู่ที่สิบเอ็ด รู้สึกปลื้มปิติยินดี ที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม ในครั้งนี้ ครับ